Let's go. สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราพาไป Travel with me ที่นะคะนานาซอย สิบสาม นะคะ อยู่ใกล้ บี ที เอส ของนานานะคะทุกคน วันนี้เราพาไปนะคะ การเดินทางวันนี้ค่อนข้างที่จะ traffic jam มาก รถติดแล้วก็อากาศร้อนมากค่ะในกรุงเทพ คือช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สิบโมงค่ะ อันนี้เริ่มเดินทางออกจากที่ห้องแล้วนะคะ เราเดินทางโดยนะคะ รถไฟ Airport Link ต่อใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ต่อ บี ที เอส สามต่อเลยนะทุกคน เพราะว่าเป็นช่องทางที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่าไปถึงแล้วเราไม่งงไง อันนี้